แม่ เรื่องที่เบสฝันเมื่อคืนมันปนกับเรื่องเมื่อวานแล้ว
เรื่องอะไรอะคะ
มันจะละไปคิดถึงเรื่องสองอันเลยแบบ เออไปแต่คิดถึงตรงนั้นอะ ทั้งสองอันเลยตอนไปแต่นึกของวันนี้ก่อนว่าเบสฝันว่าอะไรแล้ว
อ๋อ
ต้นนี้สวยนะ
อืม ถึงแล้วเร็วจัง
คนไม่น่าจะเยอะนะวันธรรมดา
ใช่ วันนี้คนน้อยแหละ
น่าจะมีแต่พวกเราอ่ะ
เข้าไปอีกประมาณเกือบ2 โล
เดี๋ยวเราก็ไปเที่ยวเขื่อนไงนั่นได้เนี่ย
แม่จำได้ไหมที่เราไปเดิ นป่าที่ไหนละที่มันมีลิงด้วยอะ อยู่ที่ต้นไม้อะ
นั่นแหละ
นี่ดอกบัวผุดสัญลักษณ์
ก็มีฝรั่งคนไทยน้อยอยู่
ไม่ก็ถามว่าเป็นคนไทย
น้อยไง เขาไม่นึกไงเพราะว่ามันไม่ใช่เทศกาลไง เขากลัวป้าพาฝรั่งมาไงเหมือนป้าพาฝรั่ง
สวัสดีค่ะพบกับ
สวัสดีค่ะ
GB Sistar นะคะ เกตและเบสนะคะ วันนี้เราจะมาเดินป่าที่เขาสกกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ ที่นี่เป็นที่ที่มีธรรมชาติเยอะมากเลยนะคะ มีทั้งน้ำตกภูเขา
เหี้ยเดี๋ยวพอมันแห้งก็หาย
นะคะ อากาศก็ ดีนะคะ ไม่ร้อนเกินไปมีต้นไม้เยอะนะคะ สามารถให้อาหารปลาได้นะคะ ถ้าขายไม้
เดินต่อเลยค่ะ
ฮะ
มันก็ล้อมไง อะไรก็เดินแป๊บเดียวมาถึงล้อมแล้ว จะทำอะไร
เก๊เข้าด่านตรวจก่อนนะคะ
Yeah, you can find it's the Buddha tree because some like a two, three different type. Usually like this, not much people growing. Yeah, it's different from the bigger.
พี่เกดพร้อมไหมเตรียมแล้วนะ
อะไร
พร้อมแล้วนะ ลุยแล้วนะ ไปเร็วดูทางสิ
สู้ๆไปเดินกับป๊าเดินกับป๊า ป๊าขี่หลังก่อนนะ
ทางค่อนข้างขรุขระ
ไปอะไรเยอะ เดี๋ยวค่อยเดิน
มีเนินเขาด้วยค่ะ
นี่คือจุดเริ่มต้นนะเกด
พอมันจะง่าย
ดูเส้นทางสิ
เพิ่งเริ่มเลยค่ะ
นี่เพิ่งเริ่มนะ ไปอีกหลายกิโลเลยนะ เส้นทางเดินป่าของเราอีกยาวไกลค่ะ
โอเคอย่างนี้สบาย
พอถึงแล้วก็จะมีน้ำตกด้วยนะคะ
ใช่
เดี๋ยวดูนะใช้เวลานานแค่ไหน
เซฟเหรอ
อืม
ตอนนั้นเหรอ
เวลาเดินเราก็จะเจอป้ายให้ข้อมูลของ ด้วยนะคะ ป้ายที่หนึ่งคืออะไร มหัศจรรย์ป่า
ไปกันนะเดี๋ยวช่วงนี้มันแรง
ฝนแดนใต้ค่ะ
วันนี้น้ำน้อยนะ ช่วงนี้
มันแห้งแล้วค่ะ
มันแห้งนะ ช่วงนี้หน้าแล้ง
ได้ยินเสียงน้ำไหมคะ
ได้ยินนิดเดียวเองค่ะ
ไม่ยินเหรอ
เราจะขึ้นเขาแล้วนะคะ
เป็นเนินใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นเนินเขา
ใส่เยี่ยมมาหาเร็ว
ป้าจำได้ไหมที่เราไปที่
ใส่เกียร์
มันไม่ใช่มีปลาแล้วเบลไปเก็บมาที่มันมีไม้อ่ะ
เจ๊ได้ยินเสียงอะไรไหม เสียงนกเหรอ
ได้ยินเสียง ทางขวา
หาไม่เจอไม่รู้เสียงจากไหน
หาไม่เจอ เห็นแต่เสียงไม่เห็นตัวเลย มันเหมือนอยู่ข้างบน แล้วนะคะ
ข้างหน้าเป็นอะไรล่ะคะ
เป็นเขาเป็นเนินเขา
เป็นเนินตลอดแหละ ก็เป็นเนินอย่างเงี้ยไปทั้งทางอ่ะ
ใช่ค่ะอันนี้เนินเขาสูงกว่าเนินเขาที่แล้วนะคะสูงกว่า ชอบตอนลงมากเลย
ตอนนี้ยังเหมือนเป็นป่าไผ่อยู่นะ เห็นไหมเกส
แล้วต้องไปหาเรือลิงมากิน
ใช่ค่ะ มี
ต้นไผ่เยอะอยู่
ว่า
เยอะเลย ได้เงาไผ่จะได้ไม่ร้อนมาก
ชอบไผ่ ถ้าเขามาตัดไผ่ออกหมดก็จะ
นี่จุดที่สองเขาเขียนเรื่องอะไรคะ
หญ้าที่สูงที่สุดในโลก
คือหญ้าอะไรอ่ะ
คือไผ่
อ๋อ คือไผ่นี่เอง นี่ไง ถึงว่าแถวนี้ไผ่เพียบเลย
อันนี้เป็นเหมือนอุโมงค์นะควัน
ใช่ไหม นี่ตอนนี้เรากำลัง
มองไปก็เห็นแต่ไผ่นะคะ
เข้าอุโมงค์ไผ่นะ ช่วงนี้เป็นดงไผ่
มันกั้นกันอย่างนี้ค่ะ เหมือนไผ่มาก
<laughs>
ไม่รู้ค่ะ
นี่ดอกอะไรเอ่ยเห็นไหม
สวยอยู่นะคะ
มีดอกไม้สวยๆเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
สู้
โลตอนนี้ทางลงค่ะ
ๆ นานๆจะเจอเนินลงสักทีนะ
แต่ว่าเสียวลื่นค่ะเดี๋ยวขอสะพายค่ะ
เก๊นี่ใบอะไรเอ่ย
ไม่รู้ค่ะอันที่
ถ้ามาหน้าหนาวน่าจะสวยกว่านี้นะ
มีใบแบบ
น่าจะมีใบแปลกๆเยอะกว่านี้
ธรรมชาติก็มีเรื่องนี้สวย
อ้าว ตอนนี้น้องเบสเดินได้ไหวแล้วเหรอคะ ยูฮู
ความดูดเลือดแห่งพง
จุดที่ 3 เป็นการบอกว่าให้ระวังทากใช่ไหม
ใช่ค่ะจอมดูดเลือดแห่งพงไพรค่ะ ต้องระวัง
สงสัยแถวนี้มันจะรกนะเก๊ ไม่เราไม่ได้เข้าไปข้างในไม่เป็นไรเราเดินทางนี้ มีเถาวัลย์ด้วยห้อยลงมา
ใช่ค่ะ
โหนอะไรไหมเป็นทาซาน
โอ้ ระวังงู
เบสบอกน่าเอามอเตอร์ไซค์มาขี่
เหมือนงูห้อยลงมาเลยเบส
ใช่ค่ะ ตัวยาวเลยค่ะ
เขาน่าจะมีมอเตอร์ไซค์ให้เช่านะ
แดง
โอ้โห เบสนี่ป้ายที่4แล้วนะคะสถานี 4 ทางด่วน
มันจะมีลิงไง
ทางลอยฟ้า
ลอยฟ้า เขาบอกว่าเราจะเจอ
ก็จะมี ลิงแล้วก็เถาวัลย์
เราเจอแต่เถาวัลย์ค่ะแต่เรายังไม่เจอลิงค่ะ
อืม
วันนี้ลิงไม่ออกมา
ตรงนี้จำได้ว่าจะมี
ใช่ครั้งก่อนเรามามีเนาะ
เดิน เดินประมาณครึ่งทางเริ่มเหนื่อยค่ะน้องเบสค่ะเริ่มหมดแรงค่ะดูการเดินนะคะ
ยังไม่เจออาหารเลยเบสหมดแรงไม่ได้นะคะ
ใช่ค่ะหาอาหาร
ยังสู้อยู่เลยค่ะ
สู้ไหม สู้
<laughs> สู้ไม่สู้
สู้
โอ้ยเจ็บ
ตอนนี้เรายังไม่เจอสัตว์อะไรเลยนะคะ
โอ้ยไม่เจ็บไม่เจ็บ
ขอโทษค่ะ
แม่อย่าเฟื่อย
<laughs>
อย่าเฟื่อยอ่ะ แม่บอก
เราพกเสบียงมาเยอะมากเลยนะคะอยู่ในกระเป๋าของเรานะคะ
ขาอะไร
เราจะไปถึงที่มุ่งหมายให้ได้นะคะไปเลยค่ะไปเลย
ตอนนี้แม่กำลังแกะขนมกินอยู่เลยค่ะ
เอ้าป้าหิวแล้วค่ะป้าเติมพลังแล้วค่ะ
ไปเลยค่ะ
ขอหน่อยค่ะ ยังไม่ถึงไหนเลยหิวกันแล้วค่ะ
นะ
อยู่ฉันอยู่คนเดียวที่ยังไม่
โปรตีนสูงมากเลยค่ะอันนี้ค่ะ เบ๊มาพูดกันมากินเบ๊มากิน
เอาเดินต่อ สองคนนี้กินขนมกันสบายเลยนะเดินชิลมาก
สาวคนนี้จะไม่กินขนมเพราะไม่ชอบ
<laughs>
ตอนนี้เราเหมือนอยู่ในรายการเมกีเลยนะ
เบสเป็นไงคะตอนนี้
ภารกิจเอาตัวรอด
อยู่ในรายการเหมือนในรายการแบกิวเลยเหรอ
ใช่
ใช่
ภารกิจ
ภารกิจเอาตัวรอดใน
นี่ชัดๆเลย
<laughs>
ป่า
เหมือนหาอาหารน่ะ
อ๋อจะไปหาอาหาร
เหมือนเดินหาอาหาร
เบสเดินหาอาหารเหรอ เดินเขาเนี่ยนะ <laughs> ไปถึงนะ
อีกครึ่งทาง ขึ้นเขา
ลงดีๆนะคะเบสดูทางสิ
มันเป็นท่อเลยค่ะ
<laughs>
อีไม่มันแข่งวิ่งแบบทางลงค่ะ
จับไว้นะจับไว้นะ ดูทางลงสิ
มันลงยาก
แล้วตรงนี้ลงง่าย
ถึงป้ายอะไรแล้ว
ป้ายบอกทางนะคะว่าอันนี้ตรงไปหมดเลย
ทาง
มีวังไผ่งาน้ำตรงไป500 เมตร น้ำตกวิ่งหินก็จะมีหินเยอะค่ะวิ่งหิน1 กิโล
เตรียมตัวเลย
1.5 กิโล
น้ำเขียว
อีก2 กิโลถึงจุดหมายของเราบางหัวแรด2
แล้วก็บางหัวแรด
น้ำเขียว
กิโลเตรียมตัวไป
โอ้ no 2 กิโล
ถึงสถานีที่5แล้ว
เป็นอะไร
เป็น อะไรอะสะพายกล้องสองนก
อ๋อ ตรงนี้ไว้ส่องนกเหรอคะ
ก็จะมีนกเยอะ มีนกกินฟรีไทยถ้อยน้ำเงิน
นกอยู่บนยอดไม้
นกกบนกพญาปาก
แต่ตอนนี้สายแล้วไม่มีนกแล้วค่ะ
สายเขาไปออกหากินแล้วไง
ใช่ต้องมาเช้าเช้า
พอดีมันจะมีขึ้นอยู่นะคะ
ใช
มัน่จะเกาะกิ่งไม้
อันนี้มีป้ายอะไรคะเกส
นี่เสียงน้ำตกไหมคะอันนี้คือป้ายวังไผ่งานที่เราเจอป้ายตรงนู้นนะคะ
นี่เขาทำผักท่ากัน
หรือเราต้องลงไปจะเจอน้ำตกนะคะแต่เราไม่ลงนะคะเราจะไป
ท่ากันท่ากัน เขาทำท่า
บางหัวแรดนะคะ
ว่ายน้ำ
ใช่ค่ะจะมีสามารถไปว่ายน้ำได้ นะคะ
แม่เขาลงไป
งั้นเราไปบางหัวแรดกันค่ะ
บางหัวแรดลูกไม่ใช่บางหัวแรด
บางหัวแรดแรดแรดเหรอ
แรดแรดบางหัวแรด
แรดแรดที่มันเป็นสัตว์อะ บางหัวแรด
อ้าวเดินกันต่อ วันนี้ไม่เจอนกไม่เจอลิง เดินต่อไป
ไม่เจอท่า
ไม่เจอทากด้วยโชคดีนะ
บางหัวแรดกันนะคะ
เราจะไปบางหัวแรดใช่ไหม ไม่ใช่บางหัวแรดนะ งั้นก็ลุยต่อเลยค่ะ
บางทีพี่ดาพี่ดาวแล้วก็เริ่มแดดร้อนแล้วนะคะ
เหรอ ไป เดินต่อนะ
นั่นพี่เกเดินตามนำไปละ
พี่เกไปไกลแล้วอะไม่รอเลย
ไหนเขาลองไปจับหน่อย
เอ๊ะดูดิน้ำเย็นมากเลย
ทาน้ำเล็กๆ ช่วงนี้หน้าแล้งน้ำเลยน้อยหน่อยนะ
นี่เว้ยลองดูดินี่จาโมแต่ ไอ้ร้องไห้
ถึงสถานีที่6 แล้ว
เอ้าช้างร้องไห้
ช้างร้องไห้
มีแต่เสือร้องไห้
อ๋อ มันคือต้นไม้ชนิดหนึ่งนี่ไง
ไม่ใช่ช้างนะคะไม่ใช่เป็นสัตว์
นั่นน่ะวะ
ชื่อของมันนี่ไงใบนี้ไง
นั่น
นี่ค่ะ
พี่เกไปดูในป้ายแล้ว
ไปเร็ว
โซ่มา
ป้ายที่เท่าไหร่แล้วคะเบส
ที่เจ็ด
ป้ายที่7เหรอ มันคือ
เบส ที่เจ็ดแล้วอ่ะ
ช้างเหรอ
ใช่เนี่ย
ช้างป่า
ช้างป่า
เฮ้ย
เราจะเจอช้างจริงๆเหรอคะเนี่ย ดูตูดมันทีคะ
ใช่
เขาแก้ให้ดูเผื่อๆไว้
ดี
น่าจะ
ถึงไหนแล้วคะเบส
ถึงป้ายที่เจ็ด
ป้ายที่8แล้วเหรอ
ป้ายที่8แล้ว
เขาเป็นป้ายอะไรคะ ต้นกำเนิดสายน้ำแห่งชีวิต
มีสไลเดอร์
สไลเดอร์เหรอ นี่ต้นน้ำนี่มันไหลมานี่อยู่ทางนี้
ต้นไม้ต่อกับเรือต้นไม้กับสไลเดอร์
ใกล้ไปถึง บางหัวแรดแล้วอีก800เมตร สู้ๆ
พูดแน่นอน
เอานำทางมาเลยค่ะ
ตึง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 
แรงยังดีนะอีก800 เมตรเนี่ยวิ่งไปนู่นแล้ว พี่เกหมดแรงแล้ว เริ่มช้าแล้ว
ความยังตีอยู่ค่ะ
ระวังเดี๋ยวไม้ทิ่ม
สถานีที่9เป็นอะไรคะ
ตอนนี้ที่ก็เป็น
ด่างแว่น ไม่ใช่ด่างข่าง
ของแว่นถิ่นใต้
แว่นถิ่นใต้
ข้าง
ข้าง แต่วันนี้เราคงไม่เจอไม่รู้อยู่ไหน
ข้างหน้ากลุ่มใหญ่เลยมั้ย
ค่ะ หน้าเขามุงอะไรกันเหรอคะนี่ค่ะฝรั่งเดียวเลยค่ะเดี๋ยวไปดูกันนะคะ
พ
ถ่ายรูปนี่ค่ะ
ออาจจะมีลิง
เดี๋ยวจะเป็นตัวอย่างอื่นก็ได้ค่ะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ เราเจอตัวข้างแล้วนะคะ ค่ะ 2-3 ตัวค่ะ น่ารักมากเลยนะ
มองเห็นไหมเนี่ย แอบอยู่หลังต้นไม้
นี่ค่ะ
ที่มันกำลังกินต้นไม้อยู่อะ
สองตัวนะ
ตัวเยอะ ที่ของน้อง
ของยาวมาก
เอ้ย
หางยาวมากเลยเนาะ เก็บอะไรกินอยู่ก็ไม่รู้ จ้าเอ๋
เดี๋ยวยาว
ข้อที่10ค่ะ
โอ้ยป้ายที่10แล้ว
คือนักบุญแห่ง ผืนป่า นักฆ่าแห่งเมืองไทย
นักบุญแห่งผืนป่า คือต้นไทรนั่นเอง ต้นไทรอยู่ไหน
โอ้นี่ใคร
อ๋อ อยู่ฝั่งนี้ <laughs> อยู่นี่
ต้นใหญ่เลย
ต้นใหญ่มาก
สูง สูงเกิน500ก็ถึงแล้วค่ะ
สู้ไหมคะพี่เกด
เนี่ยเราก็ถึงแล้ว
ถึงแล้วค่ะพอลงนี้ปุ๊บถึงปั๊บเลี้ยวโค้งเรื่อง ความพยายามค่ะถึงแล้ว ค่ะ
ป้ายที่11แล้วนะคะ เป็น
เป็นน้ำตกวิ่งหินนะคะ
น้ำตก วิ่งหินต้องลงไปทางนี้
ลงไป 200 เมตรนะคะ
ทางใช้ได้เลยเนาะ แต่ว่าเราไม่ไป เราไปบางหัวแรดกันต่อ ลุย
ค่อนข้างไกลค่ะบางหัวเนี่ย
ไม่ไกลหรอกลูกใกล้แล้ว
ขึ้นหนึ่งลูกแล้วก็อุ้ยขึ้นหนึ่งลูกแล้วก็
สู้ๆ
แล้วค่ะมา
ถึงแล้วหมดสภาพเลย
ถึงแล้วค่ะบางหัวแรดค่ะ
เร็วนำไปเลย
นะคะหนังฟ้า
เบสถึงแล้วบางหัวแรดค่ะ
เราต้องไกล
ตั้งไกลเลยเหรอ พายเลยเหรอคะ
ไม่ขายเลย
ไม่ขาเลยเหรอคะ
เอ๊ะไปนะ
ไปเลยค่ะ
ไปค่ะ
เบสนำไปเลยค่ะ หนูพี่เกดดีใจใหญ่เลย เบสทำท่าอะไรคะน่ะ
ว่ายน้ำ
ทำท่าว่ายน้ำเหมือนของป้าย
แต่ตัวของเขาก็มีข้างเดียว นี่
สวิมมิ่งไงวะ
มือก็เดียว
อ๋อทำท่าเหมือนป้าย สถานีที่เท่าไหร่
มีฟอง
12 ค่ะ บางหัวแรดค่ะที่เราจะไปพอดีเลยค่ะ
ลุยเล
ไปเลยค่ะ
ย
ไปเร็วไหม
ไป
ตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำนะคะ เมื่อกี้เราไปเข้าห้องน้ำมาแล้วผมเขียนว่าไง
เดี๋ยวมาดูแล้วมีหมูสองตัวเลย หมูป่า กินอะไรก็ไม่รู้ พี่เก้มีตัวอะไรด้วย
หมูป่าค่ะ
มีหมูป่านอนสบายเลย
นอน สบาย
นั่งใกล้ๆมันได้นะคะ ตัวอ้วน อ๋อ ไปแล้วมั้งบ๊ายบาย
เย้ถึงแล้วค่ะบางหัวแรด มีภาพให้ถ่ายได้สวยมากนะตกเลย ไม่มีปลา
ดูปลาเหรอคะ
ค่ะมีปลาด้วยค่ะ
ปลาใสๆ
อ๋อ ลงไปเล่นได้เลยค่ะ ตรงนี้ก็มีร้านค้าสวัสดิการนะคะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราไปสั่งหาอยู่ค่ะ ไปสั่งหากัน
ใช่ค่ะพี่กันไป
น้ำตก ตรงนี้ระวังนะคะมันจะ
มีอย่างเงี้ย
ถามเขาได้ไหมว่ามีอาหารอะไรบ้าง
สภาพหมดสภาพเลย นั่งพักก่อนนะคะ พี่เบสไม่ไหวแล้ว อดกินเครป อยากมากินเครป วันนี้เขาไม่ขายเครป
เดี๋ยวข้างนอกเขาขายพวกไอติมอะไรก็มีไอติมตักอ่ะ
เศร้าเลย เตรียมของรองท้องมาด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ คือแซนด์วิชนะคะ
ขออันนี้นะ
แซนด์วิช อะไรเอ่ย ขอดูหน่อย
หมูไข่ไหมไข่ดาว
กินเอาเก
กินรองท้องก่อนนะคะ
อันนี้นะคะ
โอ้ ชิ้นใหญ่เลยกินหมดไหมเนี่ย
อ้าปากอะไรยังไม่พอค่ะ
อาบะพอแล้ว
<laughs> อาปากพอไหมคะ
ดีแล้วห้องนี้ค่ะ
เบสของเบสอันนี้
เออ
อันนั้นมันมีไอ้นั่นแตงกวาดอง
ใช่ไหมแม่
กินหมดไหมอะคะชิ้นเบ้อเร่อเลยอะโอ้กัดคำใหญ่
อร่อย อันนี้เนื้อเหมือนเนื้อวัวค่ะ
อร่อย
ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะมันเป็นแฮมเบอร์เกอร์หมูค่ะ
เนื้อมันนิ่มมากค่ะอร่อย
นิ่มมาก อร่อยไม่รู้เพราะหิวหรือเพราะอะไรนะคะ ช้าๆค่ะน้ำเปล่ามีค่ะ โอ้เบสกินผักด้วยเหรอคะ
ก็อู้อู้อู้
เป็นแอ่งน้ำเย็นสบายเชียว อุ้ยเบสน้ำเย็นมากไม่ไหวได้แต่เท้า
อะไรขึ้นมา
โอเคอยู่ไม่เหลือที่ตาย
มีใยแมงมุมอยู่ แม่มันมีใยแมงมุมอยู่
เฮ้ยจะมีก็กลัวอีก
เต็มเลย
แม่ป้ากัดแม่ กัดเวลา กัดดู แต่ถ้า
มาเที่ยวเขาสกเป็นไงบ้างวันนี้เบสเกต
มาเที่ยวสนุกมากเลยค่ะเขาสก เพื่อนๆก็อย่าลืมมาเที่ยวเลยนะคะ เขาสกมีทั้งเดินป่าว่ายน้ำ นะคะ
ของกินด้วยแล้วก็มีทางไปได้
ของไทยก็มีนะคะ
มีของกินด้วยเหรอสงสัยจะชอบมากินอย่างเดียวนะเบสอะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เก๊กับเบสด้วยนะคะคลิปหน้าพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย